สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Yu Gi Oh! Cross Hello Kitty and Friends นะครับ ของแถมชุดไปมิวจาก Mcdonald's นะ ก็เหมือนเดิมครับ สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะ Pompompurin นะครับ กับ Exodia แล้วก็ Kuromi นะครับ จาก มังกรฟ้าโอซิริสนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ รอบนี้หายากพอสมควรเพราะว่า เริ่มมีพ่อค้าฟาร์มหนักขึ้น แล้วก็ไปรอกันตั้งแต่แบบ ของล็อตใหม่มาเที่ยงคืนมา2-3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็โหดมากนะ นี่ เราไปดูการ์ดเลยดีกว่า นี่ครับปึ๊บมังกรฟ้าโอซิริสนะครับ ใบนี้นะ ผมได้มาตอนเป็นเกมนะ นี่มันจะสีหลังการ์ดจะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึง not for sale ไหมครับ นี่สวยงามมาก มังกรฟ้าโอซิริสนะครับ แล้วก็ Exodia ครับมี 5 ใบนะเรามาจะจัดเรียงกันดีกว่า มา จัดเรียงเพื่อความสวยงามนะครับ Exodia ผมต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเขามีกัน 5 ใบ นะปึ๊บ ตัวนะครับ เดี๋ยวเรา วางให้ครบก่อน ชึบ แล้วก็ขาปึ๊บ นี่ แล้วก็ Pompompurin โย แล้วก็มังกรฟ้าโอซิริสนะครับ นี่ ประมาณนี้นะวันนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะ 2 ตัวนี้ครับ ไปรอดูสัปดาห์หน้ากันทีนะว่า จะ สวยงามน่ารักขนาดไหนนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม